สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับอาจารย์มัทุลีในคณิตศาสตร์ป .4 ครั้งที่แล้วนะคะเราค้างกันไว้ที่เรื่องของการบวกเลขหลายหลัก ซึ่งเป็นการบวก2จำนวนนะคะ วันนี้เราจะไปคุยกันที่เรื่องของการบวกเลขหลายหลักเช่นเดิม แต่ว่าเราจะบวกตั้งแต่3จำนวนเลยนะคะ มาดูซิว่ามีความแตกต่างอะไรยังไง หรือว่าคล้ายคลึงกันยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าครั้งที่แล้วได้ฝากงานกับทุกๆคนเอาไว้นะคะจำนวน5ข้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเฉลยเรามาทบทวนกันสักนิดนึงดีไหมคะ สำหรับการบวกเลขหลายหลักนะคะ การบวกเลขหลายหลัก นี่5ข้อครั้งที่แล้วนะคะ การบวกเลขหลายหลักนะคะ เรามีวิธีการที่เราได้คุยกันเอาไว้ยังไงนะคะ การจะบวกเลขเราจะบวกจำนวนที่อยู่ทางด้านขวามือของเราก่อนนะคะ ขวามือ ซึ่งจำนวนที่อยู่ทางขวามือก็จะเริ่มที่หลักหน่วยนะคะ เริ่มที่หลักหน่วย แล้วถ้าเราบวกแล้วนะคะ เลขที่ได้มาเป็นเลข1ถึง9 เป็นจำนวน1ถึง9 เราก็สามารถเติมจำนวนนั้นได้เลย เติมได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราบวกจำนวน2จำนวนออกมาแล้วได้เป็น10ขึ้นไป 10 ขึ้นไป เราทำยังไงคะ เราก็จะใส่เลขตัวหลังเอาไว้ที่หลักที่เราต้องการ หลักที่เราบวกมานะคะ ส่วนเลขที่อยู่ตัวหน้า เราก็จะนำไปทดนะคะ ทด ใน หลักที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ทดในหลักที่อยู่ทางซ้ายมือนั่นเอง นี่คือที่เราคุยกันไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ มีกติกาอยู่3บรรทัดนี้นะคะ กับ5ข้อทางด้านซ้ายมือ นะคะ ทุกคนได้คิดคำตอบไว้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้คิดนะคะ ให้เวลาในการหยุดคลิปนี้แล้วก็ไปคิดคำตอบก่อนนะคะ ขอความซื่อสัตย์นะ ทุกคนต้องซื่อสัตย์นะคะ แต่ถ้าเราคิดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะดูก่อนซิว่าคิดหรือยัง คิดคำตอบไว้หรือยัง ถ้าคิดเอาไว้แล้ว ไปหยิบคำตอบมาได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้คิด หยุดคลิปเอาไว้ก่อน แล้วก็ไปดูซิว่า เราจะได้คำตอบ ตรงกันหรือไม่นะคะถ้าเราได้คำตอบมาแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยกัน 3 2 1 นี่ค่ะ ได้คำตอบมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อตรงกับที่ทุกๆคนได้คิดเอาไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ตรงลองตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีหลักใดที่เราบวกแล้วเราลืมทด หรือว่าเรา ไม่ต้องทดแต่เราเผลอไปทดให้หลักถัดไปจึงทำให้หลักถัดไปเนี่ย มีค่าไม่ถูกต้องนะคะ ลองเช็คดูนะ 5 ข้อนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้เราจะไปต่อที่เรื่องของการบวก3จำนวนนะคะ การบวก3จำนวน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเอ๊ะไม่ทำได้ไหมไม่คิดเรื่องของการบวก3จำนวนได้ไหมนะคะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเอาง่ายๆเลยนะ แค่เราเดินไปร้านสะดวกซื้อนะคะ เราอาจจะต้องการซื้อของหลายๆอย่างก็ได้ใช่ไหมนะคะ เราไม่ได้อยากจะซื้อของแค่อย่างเดียว หรือว่าอยากจะซื้อของแค่2อย่าง แล้วเราจะซื้อเราจะคิดแค่การบวก2จำนวน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากซื้อของ3ชนิดล่ะ3อย่างนะคะ ราคาแตกต่างกันไป เราก็ต้องบวกได้ใช่ไหมเราก็ต้องคิดราคารวมกันได้นะคะ วิธีการก็คือในการบวกนะคะ สามารถสลับที่ได้ หรือบางคนบอกว่าใช้วิธีการรวมกลุ่มให้เป็น10ก่อน นะคะ เพื่อให้เกิดความง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ 4 2 8 รวมกันนะคะ เราก็จับคู่นี้เลย 8 กับ 2 2 บวก 8 8 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 10 ใช่ไหม 10 บวกอีก 4 ก็กลายเป็น 14 แบบนี้ง่ายไหมคะ เราสามารถจัดกลุ่มนะคะ ให้เป็น 10 เป็นร้อย เป็นพันนะคะ ในการหาผลบวกในจำนวนที่มากขึ้นก็ได้นะคะ ในตัวจำนวนหลักที่มากขึ้นก็ได้ ซึ่ง การบวกเลขหลายหลักนี้นะคะ เราใช้หลักการเดียวกันกับการบวก หลายหลัก3จำนวนเนี่ย เราใช้การหลักการเดียวกันกับการบวก2จำนวนนะคะ อย่างเช่น 1,536 บวก 24,269 บวก 540 จะได้คำตอบเท่าไหร่ เขามีไม่ใช่เขาสิ เรามีวิธีการนะคะ อยู่2วิธีการด้วยกัน ก็คือลำดับวิธีการที่1 ก็คือเราบวกไปเลย นะคะ บวกไปเลยหมายความว่าเราจะขยับการบวกมาจากซ้ายมาขวานะคะ หรือเราจะจับคู่ไหนก็ได้นะคะ เราก็จับคู่ไปเลยค่ะ สมมุติข้อนี้อาจารย์มัทุรีจับคู่2ตัวแรกนะคะ ก็จะได้เป็น วิธีที่1ก็คือบวก ทีละหรือว่าครั้งละนะคะ2จำนวน บวกครั้งละ2จำนวนนะคะ ก็จะได้เป็น 1,536 บวก 24,269 บางคนบอกว่า ชอบให้ตัวที่มีหลักเยอะเนี่ยเป็นตัวตั้งทำได้ไหม ทำได้เพราะว่าการบวกสามารถสลับที่กันได้ใช่ไหม6บวก9เป็น15ใส่5ทด1ใช่ไหมคะ15ใส่5ทด1 6บวก3เป็น9ทด1เป็น10 10ใส่0ทด1 5บวก2เป็น7ทด1เป็น 8 4บวก1เป็น 5 แล้วก็ 2 ไม่มีทดไม่มีอะไรบวกก็ 2 เหมือนเดิม ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเราบวกไปแค่ 2 จำนวน ยังเหลืออีก 1 จำนวนคือ 540 นะคะ ก็นำ5บวก0นำ0บวก4นำ8บวก5ได้ ติ๊กตอกติ๊กตอก13 ทด 1 5บวก1เป็น 6 เป็น 2 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราในวิธีที่ 1 นะขณะนี้ก็คือ 26,345 คือคำตอบสุดท้าย กับวิธีที่ 2 คือ บวกไปเลย บวกพร้อมกันไปเลย พร้อมกันไปเลยนะคะ ก็คือ 1,536 บวก 24,269 บวก 540 บวกไปเลยทีเดียว 3 จำนวนนะคะในการบวกไม่ว่าจะวิธีใดก็แล้วแต่เราจะต้องเขียนหลักเลขให้ตรงกันนะคะ เขียนหลักเลขให้ตรงกันมาเริ่มที่6บวก9บวก0 6บวก9เป็น15บวก0เป็น15เหมือนเดิมทด1นะคะ6บวก3บวก4ทด1จับคู่10 5กับ2เป็น5กับ2 6กับ4เป็น10 10บวก3เป็น13 13ทด1เป็น14ใส่4ทด1จับกลุ่ม10 5บวก5เป็น10 10บวก2เป็น12 12ทด1เป็น13ทด1 4บวก1ทด1ก็เป็น5ทด1เป็น6 2ไม่มีตัวทดก็2คำตอบสุดท้ายทั้ง2วิธีเป็นยังไงคะ เหมือนกันไหม เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการบวกที่มากกว่าตั้งแต่3จำนวนขึ้นไปนะคะ จะใช้วิธีการใดก็ได้ จะบวกทีละ2จำนวนก็ได้ หรือจะบวกพร้อมกันทีเดียว3จำนวนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามี4จำนวนทำได้ไหม ก็ทำได้นะคะ ก็จะใช้หลักการนี้นะคะ ก็คือวิธีที่1หรือวิธีที่2แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหน บางคนบอกว่าสะดวกแบบค่อยเป็นค่อยไป ก็เลือกวิธีที่1หรือบางคนบอกว่าชอบความรวดเร็วเสร็จได้คำตอบเลย ก็เลือกวิธีที่2แต่ทั้ง2วิธีต้องระมัดระวังเรื่องของการเขียนหลักเลขให้ตรงกัน โอเคไหมคะเช่นเดิมค่ะ เราจะฝากงานเอาไว้ให้คิดนะคะ5ข้อเหมือนเดิม เป็นการบวกเลข3จำนวน โดยเลขแต่ละจำนวนเป็นเลขที่มีหลายหลักด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันเพื่อดูเฉลยกันหรือว่ามาตรวจสอบความเข้าใจของเรานะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ หลังจากทำงานหรือว่า ทำการบ้านที่ให้ไว้อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืม อยู่บ้านนะคะ เราก็จะเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการเก็บของเข้าที่นะคะ อ่านหนังสือ หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานนะคะ ก็ได้นะ อย่าลืมนะคะค่ะ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ